ต้องศรัทธาในความต้องการของเราเราต้องตอบสนองให้ได้เราต้องเอาให้ได้ไหมต้องเอาให้ได้ดิ เฮ้ยเหลืออีก100ก็ได้อีกโลนึงด้วยนี่
มาสุ่มตั๋วฟรีรอบ้ที่หนึ่งก่อน
สูๆรอบที่หนึ่งเดี๋ยว สุ่มทีละรอบมันสุ่มได้ทีละห้ารอบนะมีกี่ตัว
เอ๊ะสีอะไรวะ มีตั๋วใบเดียวเนี่ยโอ้โหได้สีขาวมาก็รู้แล้วนอกเลนโอ้โหเฮสเทียอีก
อ่า โอ้โห อีนี่ บอกเลยว่าสุ่มเยอะเยอะ
มีนี่มาทุกยามีนี่มาทุกรอบจริงๆ
คือ
ตามความจริงอ่ะเหยาฉันไม่จำเป็นต้องเอาสีม่วงฉันไม่จำเป็นต้องเอาสีทองก็ได้นะขอแค่สีม่วงก็พอเดี๋ยวฉันค่อยไปปั๊มมันอีกทีหนึ่งก็ได้นะ
อืม
มา
ของฉันพอดีว่ามันทองเลย
รอบที่หนึ่ง
ซื้อ
เอาตรงกลางก่อนเลยแล้วกัน มาถึงสีม่วงเลยว่ะอันแรก อันที่สอง
ปันเลข
ขาว ฟ้าขาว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 มึงขาวหมดเลย
ของขาวจ้วะ สีขาวอลามกลางเลยทีนี้
เฮ้ยสีม่วงกลายเป็นสีทอง โอ้โหเซโนสุเกะ
เอ้าเอ้า จบ จบแล้ว
โอ้โหจบเลยกู แดกเกอร์เอ้ยแดกเกอร์ก็ยังดีอยู่ อุ้ยปัง ปังมาก็ดีแต่อยากได้เหยามากกว่าไม่อยากได้เซโนสุเกะเซโนสุเกะเห็นแล้วแหละ skill ก็ดูโกงดีแต่ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นอะ
เอาเหยากูมา
เอาเหยามาให้กู เอาเหยามาฟาติมามึงมาทำไมบ่อยๆมึงไปเดี๋ยวนี้ สีฟ้ายันโบรู้เลยถ้วยน้ำมาขนาดนี้
อืม
เรียบร้อยครบแล้วโอเครอบที่หนึ่งผ่านไป
รอบที่สองรอบสุดท้าย
โอเคไปดูของไอ้นี่ก่อน อ้าวพังอัพไอ้นี่ได้แล้วว่ะแต่ยังไม่เอาแล้วกันนะขอไอ้นี่ก่อน เซโนสุเกะเซโนสุเกะเหมือนถ้าจะไม่ผิด skill ค่อนข้างโกงอยู่แต่ว่าไม่ได้ถูกใจอะไรพี่แกขนาดนั้นนะ passive คือถ้าเลือดของเป้าหมายเลือดเยอะกว่าของตัวเองมากกว่าของตัวเอง3เท่า ของเลือดสูงสุดของตัวนี้เพิ่ม damage ของธาตุสีเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ว้าว แต่ก็ไม่เอาอยู่ดีฉันเอาเหยา เหยา
อืม
มาหน่อยลูก มาฮะ
ของฉันเปิดไป
กลับบ้านมาโอ้โหเปิดมาสีขาว ขาวขาวขาวฟ้าขาวขาว
โอ้
ฟ้าฟ้าโอ้ไม่ได้
ชิบหาย
ถ้างั้นพวกนี้ก็ไม่น่าใช่ละ โอ้โหโอกาส1%มันลดขนาดนี้เลยเอ้ยได้เดวิสมาก็ยังดี แต่เดวิสก็ไม่ได้ปั้นแล้วหลังๆ
กดข้ามเลยแล้วกันมันไม่มีอ่ะเหยาไม่มาเหยาไม่กลับบ้านน่ะ
เดี๋ยวบอกฉันไปเจอผัวคนใหม่แล้วเมียคนใหม่แล้วมาหาฉันดีกว่า
ไม่
ฉันได้
มึงกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้นะเซนโนสุเกะยังอยู่ที่นี่อยู่เลยเอ้ยอ้าวเอาว่ะ ได้เพชรมาเพิ่มอีก100 เม็ดพอดี
อ้าวได้อีกรอบนึงสินะ
โอ้แต่ ฉันก็เชื่อมันไม่มาหรอก
อย่าเพิ่งตัดความหวัง
เนี่ยรอบแรกก็สีขาวแล้ว เอ้ยสีม่วงมา
สีม่วง
ใช่สีขาวล้วนเลยทีนี้ม่วงอันเดียว
ขาว ม่วงหนึ่งเฮ้ย
ม่วงหนึ่งแต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าจะเป็น Yao อยู่แต่ เชื่อ
อย่าหวังอย่าหวังเลย
ไม่น่าเออ ไม่น่าฉันเชื่อมั่นว่าแม่งต้องนอกเรทอะ
เฮ้ยถ้าไม่ใช่ทองอ่ะไม่ใช่เหยา
ไม่ Yao มีสีม่วงนะแต่ เชื่อไม่ใช่ Yao ไม่ว่ายังไงก็ไม่ใช่
เออ
Yao อะเชื่อ
อ่า
เดี๋ยวพังมึงมาสี่รอบติดแบบนี้มึงหมายความว่าอะไรเนี่ย
สี่รอบ
เนี่ยดูได้เดียนา
ความ จบแล้วชีวิต
โอ้ไม่ใช่พังสี่รอบด้วยพังห้าตัว
โอ้โห ตัวเดียวคนเดียวทั้งหมด
คืออะไรผัวไม่มาแต่เพื่อนผัวมาแทนเหรอ
โอ้ยฉันได้เหยา
Yao ไม่มา
ทอง เอา เหยา ตกใจแล้วกู เหลือเพชรตั้ง1,000 เพชร
Yao ไม่มาเฮ้ยทำไม Yao ร่างนี้ดูเท่จังเลยวะแม่งใส่ผ้าคลุมด้วย
อยากอัพนะแต่แม่ง คิดว่าจะอัพได้ไหมไอ้ จริงๆเหลืออีกตั้ง2 โลเปิดได้อีก2 โลนะเนี่ยแต่ไม่เสี่ยงจะเสี่ยงดีไหมเนี่ย
อยากเปิดมากเลยอะแต่ว่า Yao ไม่มา เซ็งเลยอะ
가디언 테일스 카테 카테 띵자 가디언 테일스 카테 카테 띵자 띵자 어드벤처 띵자 띵자 띵 자 가디언 테일.